จงมั่นใจในดุอามากกว่ามั่นใจในตัวเอง หลายครั้งที่เดียวที่ชีวิตของผู้ศรัทธาถูกทดสอบอย่างหนักกับความมั่นใจที่มีต่อตัวเองในเรื่องราวต่างๆ เพราะสุดท้ายแล้วเรื่องราวเหล่านั้นพังลงอย่างไม่เป็นท่า ต้องหันกลับมาทบทวนให้มากทีเดียว และเราอาจพบว่า เพราะเราเอาแต่มั่นใจในตัวเอง มั่นใจกับความสามารถ มั่นใจในแผนงาน ส่วนดุอานั้นก็อาจมั่นใจเหมือนกัน แต่มั่นใจไว้ท้ายๆของเรื่องเสมอ นี่เป็นปัญหาที่ก่อให้เกิดผลที่ล้มเหลวลงของการงานก็เป็นได้ แต่ความมั่นใจกับดุอา ก็ไม่ใช่ความตะกับบูตอวดดี อวดเก่งกับดุอาตนเองอีกเช่นกัน ไม่ใช่การคิดว่าตนเองเป็นคนพิเศษ เสมือนยืนอยู่แถวหน้าของบรรดาเอาลียาอะไรแบบนั้น ดุอานั้นต้องกระทำอย่างผู้ถ่อมตน มีความสำนึกในการเป็นบ่าวที่ต้องพึ่งพาต่อผู้เป็นเจ้า ดังที่อัลลอฮ์สั่งในอัลกุรอานให้ดุอาด้วยความถ่อมตน ความมั่นใจในดุอายังเป็นความมั่นใจแบบอิคลาส มีใจบริสุทธิ์ในการแสวงหาพึ่งพาอย่างแท้จริง ดังนั้น หากไม่จำเป็นใดๆ ดุอา ควรเป็นเรื่องของความลับ เป็นเรื่องส่วนตัว เป็นเรื่องที่ขออย่างแผ่วเบา ไม่ใช่เรื่องในหน้าสาธารณะ ไม่ใช่การประกาศให้โลกรู้ ดังที่อัลลอฮ์ได้สั่งในอัลกุรอานให้ดุอาอย่างแผ่วเบา อย่างเป็นส่วนตัวไว้เช่นกัน ความมั่นใจในดุอาเป็นความมั่นใจอย่างผู้ถ่อมตนและกระทำอย่างเป็นส่วนตัว อีกทั้งการพยายามอย่างที่สุดที่จะมีชีวิตเพื่อให้ดุอาถูกตอบรับ หลีกเลี่ยงการกระทำอะไรก็ตามที่ทำให้ดุอาถูกปฏิเสธ จงให้ความมั่นใจไปที่ดุอา อย่าให้ความมั่นใจไปที่ตัวเอง จงมอบความไว้วางใจไปที่อัลลอฮ์ตะอาลา อย่ามอบความไว้วางใจไปที่มนุษย์ หรือสิ่งถูกสร้างอื่นใด เนื้อหาบทความอันอับ หวังว่าเราทุกคนจะนำสิ่งเหล่านี้ไปเป็นอุทาหรณ์ในการดำเนินชีวิต อินชาอัลลอฮ์